เรามาดูในโจทย์ข้อนี้ครับนะในโจทย์ข้อนี้เขาให้อะไรมาครับนะ5เท่าของจำนวน1นะครับลบออกด้วย4นะแล้วมีค่าเท่ากับ36นะ5เท่าของจำนวน1จำนวน1เนี่ยทำไงครับเรากำหนดให้เป็นอะไรก็ได้นะสักตัวหนึ่งนะ5เท่านะดูนะครับ5เท่าของจำนวน1นะ5เท่าของจำนวน1จำนวน1เนี่ยเราไม่รู้ใช่ไหมครับเรากำหนดให้เป็นอะไรสักตัวหนึ่งนะในที่นี้เราให้เป็นตรงนี้ก่อนนะลบด้วย4นะลบออกด้วย4เห็นไหมครับมีค่าเท่ากับ36เห็นไหมครับอันนี้คือโจทย์แท้ๆเลยนะครับนะเวลาเราอ่านโจทย์แล้วต้องแปลงออกมาให้ได้นะครับ5เท่าของจำนวน1ของก็คือคูณนะ5เท่า ของจำนวน1นะ ลบด้วย4เห็นไหมครับลบด้วย4แล้วมีค่าเท่ากับ36นะเดี๋ยวเราให้ตรง จำนวนที่เราไม่รู้เนี่ยให้เป็น x ซะนะให้เป็น x แล้วจะได้อะไรนะลองดูนะครับ นะ ตรงนี้เนี่ยแสดงว่าถ้าเราให้ตรงนี้ให้เป็น x เราจะได้อะไรครับนะ ก็คือ 5x มีลบ4ใช่ไหมครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ36พอเราได้สมการตัวนี้แล้วเนี่ยเราทำไงครับอันนี้หาไม่ยากนะใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้ลบ4เราย้ายไปซะนะจากลบก็กลายเป็นบวกถูกไหม ตรงนี้ก็ได้เป็น36บวกเท่าไหร่ครับบวก4ถูกไหมตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับตรงนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมพอย้ายไปแล้วตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ 5x อันนี้ลอกลงมาถูกไหมฮะ นะ36บวก4เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่36กับอีก4ก็เป็น40ถูกไหมครับนะ 5x เพราะฉะนั้น x เดียวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับจากคูณอยู่ย้ำอีกฝั่งหนึ่งเป็นหารใช่ไหมครับเท่ากับ40ส่วน5ไม่ยากเลยนะ5 1 5นะลองตัดดูสิครับเอา5 1 5 5เลยครับ5 8 40ใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบเท่าไหร่ครับตอบ8นะเพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ8นะ x มีค่าเท่ากับ8นะ ได้ x มีค่าเท่ากับ8นะ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาของข้อนี้ก็คือเราต้องหัดตีโจทย์ถูกไหม หัดตีโจทย์เห็นไหมครับ นะ5เท่าของจำนวน1เห็นไหม5เท่าของจำนวน1จำนวน1จำนวน1นี้เราไม่รู้เราให้เป็น x ถูกไหม นะลบด้วย4นะมีค่าเท่ากับ36เห็นไหมตามตัวเป๊ะเลยนะไม่ยากนะอันนี้ลองหัดเข้าใจแล้วก็หัดทำนะครับถึงจะเข้าใจ ไม่ยากนะลองทำดูครับ